สวัสดีครับนักลงทุนทุกคนทุกท่านวันนี้พบกับอาจารย์โต้งบอลเต็งกับวัน ที่ 7 กันยายน 2566 วันนี้พบกับบทวิเคราะห์เป็นบอลทีมชาติเนาะเป็นบอลยูโรแล้วก็บอลกระชับมิตรนะครับผมวันนี้อาจารย์โต้งมาพบกับทุกคนช้าไปหน่อยเนาะเพราะวันนี้ติดธุระทั้งวันเลยแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะหาที่เด็ดมาฝากทุกๆคนนะครับผมมาเราไม่รอช้ากันดีกว่าก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์ของวันนี้กันเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเมื่อวานนี้ผลประกอบการเป็นยังไงเมื่อวานนี้อาจารย์โต้งต้องบอกตรงเลยว่าต้องขอโทษทุกๆคนจริงๆแบบขอสารภาพบาปเลยแล้วกันมันผิดพลาดไปสุดๆเลยเมื่อวานนี้นี่เป็นวันที่ลงทุนกับอะไรแล้วก็น่าจะมีแต่เจ๊งกับเจ้าส่วนใหญ่ได้ก็มีแต่นิดเดียวมันก็ขาดทุนเนาะเมื่อวานนี้5คู่คอนโซเลซัปโปโรเจอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคู่นี้ก็ให้อยู่ซัปโปโรไปซัปโปโรก็ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะก็ 3-2 ไปก็ใจหายใจคว่ำหน่อยมายิงลูกสุดท้ายก่อนหมดเวลาลูกคู่นี้ก็ได้เต็มไปนะครับ1บินคู่ต่อมากัมบะโอซาก้ากับอุระวะเลสคู่นี้จารย์โต้งให้อยู่กัมบะเล่นในบ้านไม่น่าจะแพ้สุดท้ายก็แพ้ไปคู่นี้ก็เสียเต็มไป คู่ต่อมา FC โตเกียวพบกับอวิสปาฟุกุโอกะอาจารย์ก็ให้อยู่อวิสปาไปคู่นี้ก็ FC โตเกียวก็กินนิ่มๆไปคู่นี้ก็เสียเต็มคู่ต่อมานาโกย่าแกมปัสพบกับคาชิมะแอตเลอร์คู่นี้อาจารย์ให้อยู่นาโกย่ากับให้ under ไว้คู่นี้ก็เจ้าบินหนึ่งแล้วก็ได้บินหนึ่งเนาะส่วนคู่สุดท้ายไทยแลนด์ U23 พบกับฟิลิปปินส์ U23 คู่นี้อาจารย์โต้งอุตส่าห์กัดฟันอยู่ฝั่งฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็โดนไปสัก5เม็ดคู่นี้ไทยแลนด์ก็ชนะไปคู่นี้ก็เสียเต็มไปนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้2บินเจ้า1แล้วก็เสีย3ต้องกราบขอโทษนักลงทุนทุกๆคนทุกๆท่านจริงๆวันนี้มาขอแก้ตัวหน่อยแล้วกันเป็นบอลทีมชาติเช่นเดียวกันทางยูโรเนาะยูโรแล้วก็มีบอลกระชับมิตรด้วยเป็นทางฝรั่งเศสพบไอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์พบกรีซโปแลนด์พบหมู่เกาะแฟโรแล้วก็จะเป็นเวลส์พบเกาหลีใต้แล้วก็จะคู่สุดท้ายก็จะเป็นนอร์เวย์พบจอร์แดน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าบทวิเคราะห์ของวันนี้เป็นยังไงกันบ้างวันนี้ บทวิเคราะห์เราจะเริ่มต้นที่คู่ของ นอร์เวย์กับจอร์แดนเลยแล้วกันคู่นี้เปิดราคามาเดี๋ยวจารย์ขอเช็คราคาปัจจุบันก่อนนะราคาปัจจุบัน นอร์เวย์กับจอร์แดนตอนนี้นอร์เวย์เปิดราคามาลูกควบลูกครึ่งแล้วตอนนี้ไหลไปลูกครึ่งแล้วเนาะ นอร์เวย์เป็นต่ออยู่พอสมควรเรามาดูกันคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว1ครั้งเนาะที่เป็นตอนนั้นเป็นบอลกระชับมิตรแล้วก็เป็นทางเสมอกันไปที่สกอร์ 0-0 เนาะแล้วก็เรามาเช็คฟอร์มของนอร์เวย์10นัดล่าสุดกันเป็นยังไง10นัดล่าสุดของนอร์เวย์ชนะคู่แข่ง3เสมอ3แพ้ไป4เป็นการชนะราคา2ครั้งเท่านั้นแล้วก็แพ้ราคาไปถึง8ครั้งส่วนใหญ่แล้วก็ลงทุนกับเขายังไม่ได้กำไรนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เช็คฟอร์มในบ้านล่ะ ฟอร์มในบ้านของนอร์เวย์เป็นยังไงฟอร์มในบ้านของนอร์เวย์ชนะคู่แข่ง5เสมอ3แพ้ไป2แล้วก็เป็นการชนะราคา4แล้วก็แพ้ราคาไปถึง6ส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นฟอร์มโดยรวมหรือฟอร์มในบ้านก็ยังขาดทุนกับเขาเนาะเรามาเช็คฟอร์มทางฝั่งของจอร์แดนมั่ง จอร์แดน10นัดล่าสุดชนะคู่แข่งไป7แพ้ไป3ทั้งเท่านั้นเองแล้วก็เป็นการชนะราคาไปถึง7ครั้งแล้วก็แพ้ราคาไป3ครั้งถ้าเช็คฟอร์มของการเป็นทีมเยือนอย่างเดียวชนะคู่แข่งไป5เสมอ2แพ้ไป3ชนะราคา4เสมอราคา1แพ้ราคาไป3ถือว่าจอร์แดนก็ยังดูดีกว่านอร์เวย์เยอะนะในเรื่องของสถิติการทำกำไรยังถือว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนของเราซะเป็นส่วนใหญ่วันนี้เปิดมาที่ราคาลูกควบลูกครึ่งแล้วตอนนี้ไหลไปลูกครึ่งแล้วอาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าวันนี้นอร์เวย์มาถึงแม้ฟอร์มนอร์เวย์พักหลังๆมามันจะเป็นออกทางแพ้ราคาไปซะส่วนใหญ่แต่มันก็เป็นการต่อซะเยอะวันนี้อาจารย์ก็ยังเชื่อว่านอร์เวย์ยังมีทีเด็ดทีขาดมากกว่าจอร์แดนนะแล้วได้เล่นในบ้านด้วยถึงจะมันถึงเป็นบอลกระชับมิตรก็ตามแต่อาจารย์ยังเชื่อว่าวันนี้นอร์เวย์มาน่าจะมาดีกว่าจอร์แดนเยอะฉะนั้นคู่แรกอาจารย์ให้เลือกต่อนอร์เวย์ไปแล้วกันเนาะให้อยู่นอร์เวย์นะครับนอร์เวย์น่าเชียร์กว่าเยอะคู่ต่อมาเลยเป็นบอลกระชับมิตรเช่นเดียวกันจะเป็นบอลกระชับมิตรของทางเวลพบเกาหลีใต้คู่นี้เปิดมาราคาเสมอ มาดูฟอร์มกันทั้งสองทีมเคยเจอกันไหมไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยฟอร์ม10นัดล่าสุดของทางเวลเป็นยังไงบ้าง10นัดล่าสุดของเวลเนี่ยชนะคู่แข่งไป1ครั้งเท่านั้นเองเสมอไป2และแพ้ไปถึง7เป็นการชนะราคา3เสมอราคา1แพ้ราคาไป6ถือว่าส่วนใหญ่แล้วลงทุนกับเวลขาดทุนและขาดทุนย่อยยับนะฟอร์มขี้เหร่มากเลยถ้าเช็คฟอร์มในบ้านของเวลอย่างเดียวล่ะฟอร์มในบ้านของเวลอย่างเดียว10นัดล่าสุดชนะคู่แข่ง4เสมอ3แพ้3ชนะราคา5เสมอราคา1แพ้ราคาไป4ฟอร์มในบ้านก็ยังถือว่าป้อแป้ป้อแป้นะครับผมแต่ก็ยังทำกำไรให้กับนักลงทุนเล็กๆน้อยๆเองเล็กๆน้อยๆเองวันนี้มาเจอกันกับทางเกาหลีใต้10นัดล่าสุดของเกาหลีใต้เป็นยังไงชนะคู่แข่ง3เสมอ3แพ้ไป4ชนะราคา2เสมอราคา1แพ้ราคาไป7ถือว่าโดยรวมแล้วขาดทุนย่อยยับพอๆกันกับเวลเลยฟอร์มนอกบ้านล่ะฟอร์มนอกบ้านเป็นยังไงชนะคู่แข่ง4เสมอ3แพ้3ชนะราคา3เสมอราคา1แพ้ราคาไป6ถือว่า ฟอร์มนอกบ้านก็ห่วยพอๆกันขนาดเกาหลีใต้อาจารย์ว่าพักหลังๆเกาหลีใต้มันหลุดอ่าวออกอ่าวไปไงไม่รู้นะหลังๆมาไม่ค่อยชนะใครเลยไม่ว่าจะเป็นเล่นนอกบ้านหรือจะเล่นในบ้านก็ตามแล้ววันนี้โคจรมาเจอกับเวลแต่เวลวันนี้ก็ไม่ได้ดีไปกว่าเกาหลีใต้สักเท่าไหร่เลยหลังๆมาเวลก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันส่วนใหญ่แล้วออกทางเสมอกับแพ้แล้วก็เป็นการแพ้ราคาซะส่วนใหญ่วันนี้ที่จริงอ่ะมันมาเจอกันอ่ะมันเปิดมาราคาเสมออาจารย์รู้สึกว่ามันเปิดมาแบบพอๆกันโต๊ะมองว่ามันแบบอาจจะยิงกันยากยิงกันน้อยไม่มีใครแต่ว่าได้ต่อกันไปซะเยอะกว่ากันแต่ถ้าจะให้เลือกเชียร์หน้าบอลอาจารย์ยังอยากเลือกเชียร์เกาหลีใต้มากกว่านะอาจารย์รู้สึกว่าเกาหลีใต้น่าเชียร์มากกว่าในราคาเสมอฉะนั้นถ้านับหน้าบอลอย่างเดียวนะอาจารย์ขอเลือกเชียร์เกาหลีใต้แล้วกันหรือเพื่อนๆอยากจะติดสกอร์สูงเอาไว้ด้วยก็ได้อาจารย์รู้สึกว่าวันเนี้ยมันเป็นบอลกระชับมิตรเนาะบอลกระชับมิตรเปิดหน้าแรกใส่กันอาจจะมีถึงสกอร์สูงแต่มันสถิติมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะสองทีมนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนถ้าจะให้เลือกเชียร์จริงๆเลือกเชียร์จริงๆขอเลือกเชียร์หน้าบอลไปที่เกาหลีใต้แต่ถ้าเพื่อนๆจะติดสกอร์สูงไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผมในคู่ที่2คู่ที่3โปแลนด์พบหมู่เกาะแฟโร คู่เนี้ยเปิดราคามาสูงจริงๆ คู่เนี้ยโปแลนด์เปิดมาที่ 2 ลูกไหลไป2 2.5 และตอนเนี้ยไปอยู่ที่ 2.5 คือโต๊ะมองว่า หมู่เกาะแฟโรไม่น่าจะสู้โปแลนด์ได้เลย ซึ่งอาจารย์ก็มองเห็นคล้ายๆกันนะครับผม เพราะว่าสถิติที่เจอกันมาก่อนเนี่ยโปแลนด์ก็อัดมาถึง 4 ลูกเลยวันนั้น มาดูสถิติก่อน 10 นัดล่าสุดของโปแลนด์เป็นยังไงบ้าง 10 นัดล่าสุดของโปแลนด์ชนะคู่แข่ง 5 เสมอ 1 แพ้ไป 4 ชนะราคา 5 เสมอราคา 1 แพ้ราคาไป 4 ถือว่าทำกำไรเล็กๆเนาะภาพรวมถ้าเป็นฟอร์มในบ้านของเขาล่ะโปแลนด์10 นัดล่าสุดชนะคู่แข่ง 6 เสมอ 1 แพ้ไป 3 แล้วก็เป็นการชนะราคา 4 เสมอราคา 2 แพ้ราคาไป 4 ถือว่าโปแลนด์ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำกำไร ก็ยังถือว่ายังขาดทุนอยู่นะในเรื่องของการทำกำไร แต่ถ้าในเรื่องของฟอร์มการเล่นในบ้านอ่ะเขาถือว่าเขาโอเคเลย ชนะถึง 6 ครั้ง หลุดแพ้ไปแค่ 3 ครั้งเท่านั้นเอง 5 นัดหลังสุดของเขาอ่ะเป็นการแพ้ไป 2 ชนะไป 3 แต่ถ้าดูจาก 3 นัดล่าสุดของเขาเนี่ยเขาเปิดบ้านชนะชิลีชนะอัลเบเนีย แล้วก็ชนะเยอรมันมา ถือว่าเขาได้รับความมั่นใจกลับมาสุดๆเลย แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูฟอร์มของทาง หมู่เกาะแฟโรบ้างหมู่เกาะแฟโร10 นัดล่าสุดเป็นยังไงบ้าง ชนะคู่แข่ง 2 เสมอ 4 แพ้ไป 4 ชนะราคา 7 ไม่เสมอราคาเลยแล้วก็แพ้ราคาไป 3 ถือว่าภาพรวมๆของเขาเนี่ยทำกำไรให้กับนักลงทุนมากๆเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วหมู่เกาะแฟโรเวลาไปเป็นทีมอ่ะจะไปเป็นทีมรองซะส่วนใหญ่ แล้วไอ้ทีมต่อมันก็ยิงไม่เกินไม่กินราคา ถ้าใครลองหมู่เกาะแฟโรก็จะได้ตังค์ไปเนาะในพวกนั้น เรามาดูฟอร์มทีมเยือนของเขาเป็นยังไงบ้าง ฟอร์มทีมเยือนเหรอไม่ชนะใครเลยเสมอไป 5 แล้วก็แพ้ไป 5 แต่การชนะราคา 7 แล้วแพ้ราคาไป 3 ถือว่ามันสุดยอดมากนะกับการที่ว่าหมู่เกาะแฟโรชนะราคาถึง 7 ครั้งเนี่ย แต่วันนี้ผมมองว่ายังไงมาเจอโปแลนด์ ถึงแม้มันจะต่อเยอะ แต่ไงผมก็ยังเลือกนะ ถ้าให้เลือกเชียร์จริงๆ ก็ยังเลือกเชื่อโปแลนด์มากกว่า ผมยังมั่นใจว่าโปแลนด์วันนี้สามารถพิชิตชัยไปได้หมู่เกาะแฟโรยังไม่น่าจะสู้กับโปแลนด์ได้ในวันนี้ฉะนั้นคู่ที่ 3 ให้เลือกเชียร์โปแลนด์นะครับผม มาคู่ที่ 4 เป็นทางเนเธอร์แลนด์พบกรีซ เนเธอร์แลนด์พบกรีซเนี่ยเคยเจอกันมาทั้งหมด 2 ครั้งเนาะ2ครั้งก็เป็นเนเธอร์แลนด์ชนะ 1 ครั้ง แล้วก็เป็นเนเธอร์แลนด์ก็เป็นทางกรีซชนะอีก 1 ครั้งเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่า ราคาเนเธอร์แลนด์กับกรีซเนี่ยมันอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งแล้วก็แข็งอยู่งี้ตลอดเลย 10 นัดล่าสุดของเนเธอร์แลนด์เป็นยังไงบ้าง ชนะคู่แข่ง 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 แล้วก็เป็นการชนะราคาไป 3 ครั้ง เสมอราคา 3 ครั้งและแพ้ราคาไป 4 ครั้ง ถือว่าภาพรวมๆแล้วยังลงทุนกับเนเธอร์แลนด์ก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ เช็คฟอร์มในบ้านนะฟอร์มในบ้านของเขาก็เช่นเดียวกัน ชนะคู่แข่ง 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 แล้วก็เป็นการชนะราคา 3 เสมอราคา 3 แพ้ราคาไป 4 ถือว่าในบ้านของเขาเนี่ยภาพรวมๆแล้ว ถึงแม้จะลงทุนก็ขาดทุน แต่ว่าฟอร์มในบ้านของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วออกมาทางชนะนะกับเสมอ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าฟอร์มมันมาดีอย่างเงี้ยกำลังใจของการเล่นในบ้านของเนเธอร์แลนด์มันดีกว่าอยู่แล้วแหละ ถึงแม้ว่านัดสุดท้ายล่าสุดเนี่ยจะไปเปิดบ้านและแพ้อิตาลีมา 2-3 ก็ตาม เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่ง ของกรีซบ้างกรีซ10นัดล่าสุดเป็นยังไงชนะคู่แข่ง5เสมอ2แพ้ไป3แล้วก็เป็นการชนะราคา5เสมอราคา1แพ้ราคาไป4โดยรวมแล้วยังกินกำไรอยู่เล็กน้อยเช็คฟอร์มทีมเยือนของกรีซเป็นยังไง10นัดล่าสุดชนะคู่แข่ง4เสมอ1แพ้ไป5แล้วก็เป็นการชนะราคา5และแพ้ราคาไป5ภาพรวมๆของการเป็นทีมเยือนของกรีซเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ยังขาดทุนนะสำหรับนักลงทุนอย่างพวกเราและฟอร์ม5นัดล่าสุดของเขาที่ออกไปเป็นทีมเยือนเนี่ยชนะคู่แข่งเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นแพ้ไป3เสมอ1ครั้งเป็นการชนะราคา2และแพ้ราคาไป3ส่วนใหญ่แล้วกรีซเวลาออกไปเป็นทีมเยือนเนี่ยไม่แพ้ก็เสมอและส่วนใหญ่แล้วจะยิงประตูได้น้อยด้วยวันนี้มาเจอกันกับเนเธอร์แลนด์ผมก็ยังเชื่อว่า วันนี้เนเธอร์แลนด์มีดีกว่าวันนี้เนเธอร์แลนด์มีดีกว่าที่กรีซจะเอามาชนะได้ถึงที่บ้านนะครับผมฉะนั้นวันนี้ถ้าคู่ที่4จะให้เลือกเชียร์ตามราคาตามสถิติแล้วผมยังเชื่อว่า เนเธอร์แลนด์ดูดีมีภาษีกว่าได้เล่นในบ้านได้เล่นในสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองถนัดมีกองเชียร์ของตัวเองวันนี้ยังไงเนเธอร์แลนด์กำชัยได้ขอเลือกเชียร์เนเธอร์แลนด์นะครับในคู่นี้คู่สุดท้ายคู่บิ๊กแมตช์ของคืนนี้เลยจะเป็นทาง ฝรั่งเศสเปิดบ้านพบไอร์แลนด์ ฝรั่งเศสเปิดบ้านพบไอร์แลนด์เนี่ยฝรั่งเศสเปิดมาที่ราคา ลูกครึ่งแล้วตอนนี้ไหลไปลูกครึ่งควบ2แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนจะเยอะไปไหมแต่ว่าไม่เป็นไรเรามาดูสถิติกันก่อนสถิติทีม2ทีมเนี่ยเคยเจอมาทั้งหมด7ครั้งด้วยกันเป็นฝรั่งเศสชนะไปถึง5ครั้งเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1ครั้งเป็นการชนะราคา3ครั้งเสมอราคา1ครั้งและแพ้ราคาไป3ครั้งถือว่าโดยเฉลี่ยแล้วกับการลงทุนกับฝรั่งเศสกับไอร์แลนด์เวลาเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าลงทุนกับฝรั่งเศสเราจะยังขาดทุนอยู่นะครับผมถ้าตามสถิตินี้นะ แต่ถ้าเอาแค่ฟอร์มว่าชนะหรือแพ้ฝรั่งเศสข่มอยู่เลย เรามาดูกันว่า10นัดล่าสุดของฝรั่งเศสเป็นยังไง10นัดล่าสุดของเขาเนี่ยชนะคู่แข่งไปถึง8ครั้ง เสมอ1ครั้งแพ้ไป1ครั้งชนะราคา5เสมอราคา1และแพ้ราคาไป4ส่วนใหญ่แล้วภาพรวมๆกำไรแต่กำไรเล็กๆเท่านั้น10นัดล่าสุดถ้าเล่นในบ้านฝรั่งเศสเป็นยังไงบ้างชนะคู่แข่ง7เสมอ1แพ้ไป2ชนะราคา5แพ้ราคา5ภาพรวมๆแล้วถ้าลงทุนก็ยังขาดทุนอยู่เล็กน้อย5นัดล่าสุดฟอร์มฝรั่งเศสเป็นยังไงฟอร์มในบ้านชนะคู่แข่งไป3แพ้ไป2ชนะราคา2แพ้ราคาไป3ถือว่าภาพรวมๆแล้วก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะถึงแม้ว่า3นัดล่าสุดของเขาอ่ะจะชนะมาก็ตามแต่มันเป็นการชนะราคาสัก2ครั้งเท่านั้นเองและแพ้ราคาไป1ครั้งวันนี้ฝรั่งเศสมาถามว่ามาเต็มรูปแบบไหมมาเต็มรูปแบบนะครับผมวันนี้ทุกตัวทุกอัตราศึกของฝรั่งเศสตัวผู้เล่นมาเต็มครบทีม วันนี้มาเจอกันกับไอร์แลนด์วันนี้ฟอร์มไอร์แลนด์เป็นยังไงบ้าง10นัดล่าสุดของไอร์แลนด์10นัดล่าสุดของไอร์แลนด์ชนะคู่แข่ง5เสมอ1แพ้ไป4เป็นการชนะราคา3และแพ้ราคาไปถึง7ครั้งเลย ถ้าลงทุนกับไอร์แลนด์ช่วงนี้คือขาดทุนย่อยยับนะครับผม เช็คฟอร์มทีมเยือนของไอร์แลนด์อย่างเดียวเป็นไง ฟอร์มทีมเยือนของไอร์แลนด์ชนะคู่แข่ง 4 เสมอ 1 แพ้ไป 5 เป็นการชนะราคา 5 และแพ้ราคาไป 5 ถือว่าฟอร์มโดยรวมแล้วกับเรื่องของราคาเนี่ยพอๆกัน แต่ 5 นัดล่าสุดของเขาเนี่ยชนะราคาแค่ 2 ครั้งและแพ้อ้อขอโทษทีชนะราคาแค่ครั้งเดียวและแพ้ราคาไปถึง 4 ครั้งเลย ถือว่าฟอร์มย่ำแย่มากในช่วงหลังในการออกเป็นทีมเยือน วันนี้มาเจอฝรั่งเศส ผมก็ยังเชื่อว่าวันนี้ฝรั่งเศสดูดีมีภาษีกว่า วันนี้ฝรั่งเศสดูจะไม่ใช่งานยากสำหรับฝรั่งเศสที่จะเอาชนะไอร์แลนด์ไปได้ ฉะนั้นวันนี้คู่สุดท้ายคู่บิ๊กแมตช์ก็ขอเชียร์ฝรั่งเศสนะครับผม มาผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันว่าวันนี้ทั้งหมด 5 คู่ 5 ทีมให้เลือกเชียร์ทีมอะไรกันบ้าง คู่แรกฝรั่งเศสพบไอร์แลนด์ให้เลือกเชียร์ฝรั่งเศสเด็ดกว่า คู่ที่ 2 เนเธอร์แลนด์พบกรีซคู่นี้ให้เลือกเชียร์เนเธอร์แลนด์แดนศิวิไลของเรานะครับผม คู่ต่อมาโปแลนด์พบหมู่เกาะแฟโร คู่เนี้ยโปแลนด์ ยิงโชว์ไม่มีโม้ผมว่านะ คู่ต่อมาเวลเจอเกาหลีใต้ คู่เนี้ยขออยู่เกาหลีใต้แล้วกัน สู้ได้ไม่มีถอยหรอก คู่สุดท้ายนอร์เวย์พบจอร์แดน ก็ขอให้อยู่นอร์เวย์แล้วกัน นอร์เวย์นอนมาคว้าชัยแน่นอนผมว่าวันนี้ ดังนั้นทั้งหมด 5 คู่ 5 ทีมบทสรุปจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์โต้ง เวลาที่อาจารย์โต้งอัพคลิปอะไรใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆเลยนะครับผม และก็อย่าลืม ถ้าอยากรับทีเด็ดโดยตรงกับอาจารย์โต้ง ก็สามารถคลิกลิงก์ที่อาจารย์โต้งปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย หรืออยากเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติอะไรกับอาจารย์โต้ง หรืออยากให้อาจารย์โต้งวิเคราะห์บอลคู่ไหน คอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับ อาจารย์โต้งจะเข้าไปตอบทุกๆคอมเมนต์แน่นอน เดี๋ยววันนี้ทั้งหมดทั้งมวลจะมีแค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาที่เด็ดมาให้เหมือนเดิม และจะมาในเวลาเดิมด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง พรุ่งนี้มาสรุปผลให้ฟัง และเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ